เทคโนโลยีนะครับนาโนแต่เป็นหมวดของไอออนเป็นประจุไฟฟ้าจะเล็กกว่านาโน5เท่า นาโนว่าเล็กแล้วแต่ตัวนี้จะเล็กกว่านาโนถึง5เท่าเวลาเข้าจะสามารถซึมเข้าทุกส่วนของต้นทุเรียนใบทุเรียนไม่ต้องรอปากใบไม่ต้องรอเวลามันจะซึมเข้าได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบนใบใต้ใบตามกิ่งตามก้าน นะครับตามต้นหรือรากก็แล้วแต่เรียกว่าช่องว่างของพืชจะมีช่องว่างระหว่างเซลล์มันจะซึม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 พอซึมเข้าไปแล้วจะตรงไปที่ท่อน้ำท่ออาหารทันทีนะครับจะเข้าท่อน้ำท่ออาหารเพราะฉะนั้นทำไมฉีดพ่นชุดคู่หูแล้วต้นทุเรียนของเราสามารถแก้ปัญหาและฟื้นเร็วเห็นผลเร็วเพราะมันจะไปทั่วทั้งต้นเลยจะไปได้ทั่วทั้งต้นเลย ของเราเองสารอาหารตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไปปรุงกับแสงแดดเพราะปกติสารอาหารที่ทางรากดูดขึ้นไปจะไม่ต้องไปสังเคราะห์แสงก่อนแต่ตรงนี้ไม่ต้องสังเคราะห์แสงจะไปแก้ปัญหาได้ทันที จึงสามารถที่จะแก้ปัญหาช่วงเฉียบพลันได้ ช่วงเฉียบพลันของชาวสวนทุเรียนคือตอนที่ทุเรียนมีลูกนะครับเท่าไข่ไก่กระป๋องนมนะครับหรือลูกครึ่งกิโล1กิโลแต่ช่วงนั้นฝนตกเกิดวิกฤตพายุเข้าฝนตกฟ้าปิดปรุงอาหารไม่ได้ถ้าไม่มีชุดคู่หูเข้าไปโอกาสที่ลูกทุเรียนร่วงก็จะเยอะแต่ก็เราฉีดไปที่ลูกเลยเราจะฉีดไปที่ลูกเลยพอฉีดไปที่ลูกปั๊บก็ได้กินสารอาหารได้เต็มที่ก็จะไม่หลุดไม่ร่วงนั่นเองนะครับนอกจากนั้นของเรายังมีกรดอะมิโน นะครับกรดอะมิโนจะช่วยในเรื่อง2เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือสร้างภูมิต้านทานให้กับต้นทุเรียนจึงทำให้ต้นทุเรียนที่ฉีดพ่นชุดคู่หูเข้าไปแล้วจะดูสดชื่นจะดูนะครับ ไม่เฉานั่นเองข้อที่2นะครับก็คือแก้ปัญหาความเครียดของทุเรียน ปีนี้เห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกหรือภาคใต้หรือภาคอีสานที่ศรีสะเกษที่ผมไปมาเหมือนกันเลยคืออากาศร้อน ที่ขลุงร้อนไหมครับปีนี้อากาศร้อนที่ภาคใต้ร้อนมากเหมือนกันร้อนทุกที่เลยแต่สวนที่ฉีดพ่นของเรากลับได้ผลในการแก้ปัญหาตรงนี้ เมื่อทุเรียนของเราได้รับสารอาหารครบทุกรอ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 บทุเรียนจะส่งผลในการกระตุ้นนะครับในการกระตุ้นให้ทุเรียนสร้างฮอร์โมนขึ้นมาที่จะเป็น5ชนิดด้วยกัน นะครับผมจะไม่แยกแต่ละชนิดว่าฮอร์โมนอะไรแต่ทั้ง5ชนิดนี้จะช่วยให้ต้นทุเรียนเราต้านทานแข็งแรงแล้วสามารถแตกยอดนะครับ บำรุงใบสะสมอาหารนะครับเกิดตาดอกบำรุงลูกคือมีพร้อมทั้งหมดเลยในฮอร์โมนตรงนี้จะมีความพร้อมเรียกว่าเกิดพลังงานเคมีเกิดขึ้นเมื่อได้ชุดคู่หูเข้าไปนอกจากนั้นจะทำให้ต้นทุเรียนของเรามีพลังงานกลด้วยมีพลังงานกลพลังงานกลของต้นทุเรียนคืออะไรพลังงานกลของต้นทุเรียนคือการดูดน้ำดูดสารอาหารน้องข้างหน้าว่า ดูดน้ำดูดสารอาหารเข้าไปได้เลยนะครับสามารถดูดน้ำและดูดสารอาหารไปและก็มีการคายน้ำต่างๆได้ นี่คือชุดคู่หูของเราในการใช้เราใช้น้อย25 กรัมของเราเนี่ยนะครับถ้าเป็นถัง200 ลิตร1ถังด้านหน้าได้เลยครับ1ถังจะใช้เพียง20 ช้อนปาด20 ช้อนนี้นะครับหรือ นะครับ10 ช้อนพูนพูนหรือว่า10 ช้อนพูนพูนนั่นเองต่อถัง200 ลิตรช้อนใหญ่หรือช้อนเล็กครับ เล็กมากนะครับเล็กมากคือใช้10 ช้อนนี้พูนพูนต่อถังน้ำถัง200 ลิตรถ้าเป็นถัง1,000 ลิตรเราก็ใช้1ซองเพราะฉะนั้น1ซองของเราจะใช้น้ำได้ 1,000 ลิตรนั่นเองนะครับ 1,000 ลิตรคราวนี้ จะต้องมีการใช้คู่กับตัวไคโตซานของบริษัทนะตัวไคโตซานของบริษัทของเราทำมาจากสารธรรมชาติ สำหรับตัวเวิร์นแพนจะเป็นออร์แกนิกและก็เป็นสารธรรมชาติเหมือนกันที่มีสารอาหารที่ครบถ้วนตัวเวิร์นแพนเองก็จะนะครับทำมาจากสารธรรมชาติพวกเปลือกกุ้งเปลือกปูกระดองหมึกของหมึกกระดองสามส่วนนี้มาผ่านกระบวนการทางเคมี เรียกว่าการใช้กรดแก่ๆไปย่อยสลายหลังจากย่อยสลายกับกรดแก่แล้วก็ใช้กรดอ่อนนะครับกรดอะซิติกอ่อนๆมาย่อยสลายทำให้อนุภาคของไคโตซานเล็ก จะเล็กกว่านะครับของท้องตลาดไคโตซานของท้องตลาดจะเป็นพวกโพลิเมอร์อนุภาคมันจะใหญ่แต่ตัวนี้จะเป็นอนุภาคเล็กนะครับอนุภาคเล็กเหมือนกันตัวไคโตซานเก่งตรงไหนบ้างนะครับเก่งตรงไหนบ้าง เก่งที่หนึ่งของไคโตซานคือแทนยาจับใบได้เมื่อใส่ลงไปในน้ำแล้วเราสามารถทำให้พี่น้องชาวสวนนะครับประหยัดในเรื่องของยาจับใบได้ข้อแรกข้อที่สองเก่งในเรื่องของปรับสภาพน้ำ เราใส่ลงไปแล้วไคโตซานช่วยปรับสภาพน้ำชาวสวนก็เลยไม่ต้องไปซื้อยาปรับสภาพน้ำมาเมื่อสภาพน้ำโดนปรับเรียบร้อยการฉีดพ่นก็จะเกิดประโยชน์ขึ้นนั่นเองในการปรับสภาพน้ำอย่างที่สามนะครับตัวไคโตซานของเราจะช่วยยับยั้งพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นชาวสวนก็จะใช้ยาราน้อยตอนนี้เชื่อหรือเปล่าว่ายาราราคาแพงมาก เวลาแพงของสารเคมีที่เป็นยารามันจะแพงแล้วก็แพงขึ้นเรื่อยๆแพงและจะถูกลงมีไหมครับ ไม่มีมันจะขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับมันแพงมากเราใช้ยาลาในช่วงที่จำเป็นเท่านั้นเองในช่วงที่อากาศชื้นจำเป็นหรือเกิดโรคต่างๆจึงประหยัดข้อที่4มันจะช่วยในการไล่แมลง นะครับไม่ได้ฆ่าแมลงแต่ไล่แมลงนะครับเมื่อมีการย่อยสลายด้วยกรดอ่อนๆจะมีกลิ่นของกรดอ่อนๆเรียกว่ากรดอะซิติกเวลาเราฉีดพ่นไปมนุษย์เราปลอดภัย 100% มนุษย์จะไม่รู้เลยเราเองจะไม่รู้เลยว่ามีกลิ่นอะไรแต่แมลงไม่ชอบส่วนไหนก็แล้วแต่ที่ใช้นะครับชุดคู่หูไปแล้วแมลงไม่ค่อยยุ่งแมลงไม่ค่อยยุ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหรือแมลงต่างๆศัตรูของทุเรียนไม่ค่อยยุ่งเวลาบินมานะครับบินมาปุ๊บไม่เข้าสวนเรานะครับออกซ้ายออกขวาถ้าไม่เข้าสวนเราเจ้าของสวนเสียใจไหมครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ต้องไปตะวันมาเหมือนมากูอยากจะฆ่าไม่ต้องครับแล้วคนไทยใช้ยาฆ่าแมลงเยอะนะครับเยอะแบบไหนทางร้านบอกว่า200ลิตรใส่200ซีซีคนไทยใส่กี่ร้อยครับ300 400เราใส่เยอะนะครับแต่กลับกันเมื่อไปใช้ชุดคู่หูแล้วนะครับใช้100ซีซีก็พอ ถัง1,000 ลิตรเคยใช้1ลิตรเราใช้ครึ่งลิตรก็พอ ถ้าเป็นแบบนี้ชาวสวนประหยัดไหมครับ ประหยัดและปลอดภัยมากขึ้นและแมลงนะครับไม่เข้าสวนด้วย หลายๆแปลงนะครับที่ลงไปนะครับพูดคุยกับชาวสวนปรากฏว่าแมลงไม่ค่อยมีนะครับใช้ยาน้อยแมลงไม่ค่อยมีแต่สิ่งที่เห็นคือใบจะสวยขึ้นใบจะหนาขึ้นเหตุผลชัดเจนนอกจากที่นะครับไล่แมลงได้แล้วตัวไคโตซานของบริษัทช่วยนะครับทำให้ไข่ของแมลงที่เป็นศัตรูในสวนทุเรียนเราฟักออกมาเป็นไข่เม็ดออกมาเป็นตัวไม่ได้ไข่มันจะเยอะเพราะว่าตัวนี้จะไปห่อหุ้มไข่ นะครับจะออกมาทำให้ฟักออกมาเป็นตัวไม่ได้ ความพิเศษของชุดคู่หูตัวนี้ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากที่เราฉีดพ่นไปแล้วนะครับความพิเศษอย่างหนึ่งคือปรับค่า pH ของดิน ปรับค่า